All right, please, um, you know, ex- explain your process, your art process. Um, yeah, go ahead.
Yeah, what I usually do is start with random colors and chaos and a lot of crazy textures and patterns. And then I step back and look at that and try to see what meaning or something beautiful in the chaos.
โอเค ก็เนาะเขาก็จะใช้สีหลาย ๆ สีอ่า texture เนาะอ่าเอ่อเอ่อเนาะก็ก็อ่ะความอ่าสีต่างๆที่ที่ที่มันต่างกัน แล้วก็เอ่อเนาะคือความวุ่นวายอะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย
Yeah. And then after that, well, when in a group meeting like this today, we let a bunch of us all work together to generate the chaotic patterns.
แล้วแล้วแล้วอย่างเนี้ยเราก็เอาหลายคนมามามีส่วนร่วมในความวุ่นวายเหล่านี้
And then everybody get a chance to find their own beauty or their own meaning within that.
ทุกคนก็มีโอกาสได้หาสิ่งที่สวยงามสำหรับเขา
It's not like the typical art class where you're all copying a picture of a cat.
คือคือคือมันไม่ใช่แบบเนาะวิชาศิลปะทั่วไปที่แบบเฮ้ยทุกคนวาดสิ่งเดียวกันหมดนะเฮ้ยอ่ะมาเรียนเนาะแบบเฮ้ยอ่ะมาเรียนวาดแมวกันนะทุกคนก็วาดแมวเหมือนกันคอปปี้กันหมด
It's more of play, exploring, having fun.
มันมันคือการเล่นมันคือการสนุกมันคือการประจนภัยนะการลองผิดลองถูก
Yeah, and so at the end of the day, my goal is just to help people have a have a great time. Have it's a type of relaxing therapy, but it's also something that you never know they might really enjoy doing for the rest of their life.
คือมันคือมันก็ก็ก็เป็นความสุขเนาะมันเป็นความผ่อนคลายมันเป็นการบำบัดเอ่อบำบัดอีกแบบหนึ่งเราไม่รู้เนาะบางคนจะไปเฮ้ยซีเรียสเป็นนักศิลปะจริง ๆ หรือบางคนก็แค่ต้องหาสันติสุขในในในเวลานี้
Yeah, and so at the end of the day, once these colorful paintings are done, they might turn into a portrait of a face, an animal, or a landscape,
และ สุดท้ายเนี่ยพอพอพอสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วอะครับเขาก็จะหาทางให้มันกลายเป็นภาพ
whatever you want.
อาจจะเป็นอาจจะเป็นวิวทัศน์ อาจจะเป็นรูปหน้าคนแล้วแต่แล้วแต่อยาก แล้วแต่สิ่งที่เราอยากให้มันเป็นแต่แต่เกิดจากจากความวุ่นวาย chaotic สิ่งเหล่านี้
I feel it's like, to get philosophical, I feel it's like life can seem meaningless, but you can find meaning, or it can seem ugly, but you can find beauty.
ในในในปรัชญานะบางทีบางอย่างไม่มีความหมาย แต่มันมีความหมายในนั้น บางอย่างน่าเกลียดอุบาทว์ แต่มันก็มีมันมันมันก็มันก็มีความสวยงามในนั้น
And for me, it's very energizing.
สำหรับเขานะเขารู้สึกว่ามันมีมีมีพลังนะมี energy
When I looked at all the children's works, each one has their own personality and their own flavor.
ถ้าเราดู ผลงานเด็กนะคือทุกๆชิ้น original ทุกๆชิ้นมีมีมีลักษณะของเด็กนั้น มีสีสันมันมันมีเนาะความโดดเด่น
Yeah, their personality comes out.
ต่างกัน
Either their ki- one girl was very careful and super perfect.
บุคลิกของของเด็กนั้นออกมาในการทำศิลปะบางคนทาสีอย่างระวัง
Some people were doing crazy, like color the whole thing.
บางคนก็
<laughs>
เต็มที่
So it's very inspiring for me, and it, it makes me feel uh, really good to work in a group like that.
คือมันรู้สึกมีมี inspiration เนาะแบบมันก็ทำให้เขาสนุกในในการทำงานกลุ่ม
Yeah, and after a while too, a lot of these things are work in progress. So if they come back here again, like in a month, they might literally see the same canvas, now it's turned into an animal, or the same canvas turned into a building or something.
ทุกอย่างคือคือคือ progress นะคือคือการพัฒนาการขั้นตอนไปสู่จุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งอ่ะข้างหน้าเดือนหน้าเด็กอาจจะกลับมาดูเฮ้ยกระดาษนี้อาจจะกลายเป็นเป็นรูปสัตว์แปะอยู่บนกำแพง
Yeah, so I'm I really loved it. I had tons of fun. So anytime you guys want to come back or come and visit, I'm I'm open to
เราเรารู้สึก สนุกมากแล้วก็นะอยากอยากจะทำอีกนะแล้วก็อยากให้เด็กกลับมาทำต่อต่อ
hanging out.
สวัสดีครับ ผมชื่ออัศนีนะครับก็เป็น สถาปนิกที่ เกษียณแล้วครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในช่วง สิบ สิบห้า ปีหลังนี้ในการทำงานที่เกี่ยวกับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับทางสถาปัตยกรรม แต่ก็มีความสนใจในด้านของการส่งเสริมการใช้มือนะฮะในการวาดภาพให้กับเด็กและคนไทยทั่วไปครับ ของผมก็จะใช้ approach อย่างหนึ่งในการที่อาจจะให้เด็กได้ มีการฝึกหลายด้านด้วยกันนอกจากการสัมผัสกับ ความงามของศิลปะนะครับ โดยที่ผมก็พิจารณาว่าเด็กบางส่วนก็จะเป็นเด็กที่เป็นเด็กพิเศษที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวนะหรือการใช้ร่างกายต่างๆนะครับ ผมก็มีรายการอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะทำงานให้เด็กทำงานบนแผ่นกระดาษประมาณ เอ สาม นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบการทำงานที่ง่ายเพื่อให้เด็กมีความสุขมีความสนุกกับการงานที่เขาทำอยู่ ก็จะเป็นรูปทำนองประเภทอย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมยังไงนะครับ แล้วก็ คงจะมีโอกาสได้ดูในชั้นของเด็กครั้งนี้ครั้งด้วยด้วยอีกครั้งหนึ่ง จุดมุ่งหมายของการใช้งานศิลปะที่นี้ก็คือ เป็นเรื่องของการใช้ เส้นและก็ใช้สีสองอย่างเท่านั้นเอง โดยที่ให้เด็กได้มีโอกาสได้ใช้มือของตนเองนะครับในการลากเส้น ประการแรกเลยก็จะให้เด็กลากเส้นบนแผ่นกระดาษ ด้วยปากกาหรือ marker นะครับ เป็นเส้นที่เขาสามารถที่จะลากวาดไปได้ตามใจตามความสามารถของเขาเลย แล้วก็จากนั้นก็จะให้เด็กลงสี โดยใช้สีคล้ายๆสีชอล์กหรือสีเทียนเนี่ยนะครับ ลงในช่องว่างต่างๆที่ปรากฏขึ้นจากเส้นที่เด็กวาดอยู่ จุดมุ่งหมายนี้ก็เพื่อที่จะได้หนึ่งให้เด็กมีโอกาสได้ใช้ มือข้างหนึ่งในการลากเส้น เพราะเส้นที่จะให้ลากเนี่ยจะเป็นจะพยายามเน้นให้เขาวาดโดยการใช้ ตั้งแต่มือขึ้นมาคือจากไหล่ลงมาถึงปลายนิ้วมือเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กได้ใช้ ประสบการณ์ในการที่จะจับปากกาวาดให้ถนัด แล้วก็ใช้ปากกา วาดลากเป็นเส้นนะครับ แล้วก็จาก มือก็จะให้ถึง ได้รู้ถึงการเคลื่อนไหวของแขนที่จะประกอบขึ้นมาเป็นเส้นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เด็กเอาดินสอเอาปากกาสีชอล์กเนี่ยครับมาระบายลงในช่องต่างๆ เป็นช่องที่เกิดจากเส้นที่เขาลากขึ้นเอง ฉะนั้นแต่ละภาพนี้ก็จะมีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง แต่ละคนจะลากเส้นไม่เหมือนกันเลย มันเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็แต่ละคนก็จะได้ภาพวาดที่จะเป็นทำนองกึ่ง abstract นะครับ แล้วก็เป็นภาพ abstract ของความงามที่เกิดจากสี โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องตั้งใจว่าเขาวาดรูปอะไร เพราะเราไม่มีจุดมุ่งหมายไม่ใช่อยู่ที่ว่าจะให้เขาวาดเป็นรูปแอปเปิลหรือเป็นรูปบ้านหรือรูป นกกาอะไรสักอย่าง แต่ต้องการให้เขามีประสบการณ์ในการใช้เส้นและสีในการที่จะสร้างเป็นภาพขึ้นมาได้เองโดยอัตโนมัติผ่านกรรมวิธีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหลักการสั้นๆของผมง่ายๆที่ต้องการที่จะให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาทั้งในด้านของ ทางกายภาพโดยผ่านการใช้มือการใช้นิ้ว การใช้แขน แล้วก็ผ่านด้านของความรู้สึกจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้สึกในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กทุกคนครับ